บริษัท STD Matic จำกัด มีนโยบายสนับสนุนส่งเสริมการใช้พืชและผลไม้ในท้องถิ่นของประเทศไทย ให้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่หลากหลาย และมีงานวิจัยที่รองรับเกี่ยวกับฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระ ลดเลือนริ้วรอย และทำให้ผิวกระจ่างใส อย่างไรก็ตาม สารสกัดมะม่วงหาวมะนาวโห่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตเครื่องสำอางตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทางบริษัทจึงได้รวบรวมงานวิจัยและข้อมูลเกี่ยวกับทางวิชาการ ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพิจารณา ในที่สุดสารสกัดมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็สามารถเป็นวัตถุดิบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้ จากความสำเร็จในครั้งนี้ ทางบริษัท STD Matic จำกัด ได้มีการพัฒนากระบวนการสกัดเพื่อให้ได้สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ที่ทำให้ผิวกระจ่างใส ได้แก่กรดคอลลาเจนิกและวิตามินซี แล้วยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า Beauty Buffet CARISSA Hydra Glow Brightening ซึ่งนับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของประเทศไทยที่ได้ใช้สารสกัดมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการดูแลผิวให้กระจ่างใส สุดท้ายนี้นะครับอยากเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีผลงานนวัตกรรมนะครับมาเข้าร่วมประกวดในงาน Thailand Synergy กันเยอะๆนะครับ